สวัสดีค่ะผมน้องๆวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะถุงสุ่มที่เราสัญญาไว้ หรือไม่สัญญาไว้ หรือเปล่าไม่รู้ แต่นี้ไม่ใช่ถุงสุ่มฟิตติดทอยนะคะ
เสร็จยังแม่
มันคือถุงสุ่มสกุชชี่ค่ะ นี่ มันเอาไว้สุ่มสกุชชี่ก้าวเบาๆหน่อยนะ นี่นะคะ มันเอาไว้สุ่มสกุชชี่ เล่นเกมก่อนเลย ถุงสุ่มสกุชชี่นะคะ นี่ก็จะเป็นขนมปังของเรา ซึ่งสกุชชี่ทำเองเราทิ้งไปหมดแล้วนะ แล้วก็จะมาแกะกันเลยค่ะ แล้วก็แกะสกอตเทปเลยค่ะ โอเค นี่ได้แล้ว เราเทออกมาเลย ตื้อดื้อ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 โหอุตส่าห์ยัดมาอย่างดีเลย เอ้ยอ่ะ นี่เฮ้ยมันเหมือนของจริงที่เขายัดไว้ในถุงมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันจะยับยุยี่แบบนี้แหละ แล้วให้เราอะดึงขึ้นมาให้มัน คงรูปนะคะ นี่อันใหญ่ ปานกลาง นี่ค่ะ จะมีดังนี้นะคะ สกุชชี่ของเรา บางอันทำเองนะ โอเคค่ะ เราก็จะเอาถุงนี้เก็บไว้นะคะ แล้วก็จะมาแกะอันที่เล็กไปใหญ่ มาเรามาแกะอันเล็กกันเลย อันเล็กเราก็จะมาแกะสกอตเทป โอ้ หลุดซะแล้ว ยังไม่ทันได้ดู item เลย item นะคะ ได้สีนี้ค่ะ มันเขียนว่า ถังป๊อปคอร์น ซึ่งมันจะบอกรูปภาพของสกุชชี่เรานี่ไงถังป๊อปคอร์นจริงด้วย แต่ว่า ไม่มีแดงขาวนะ เพราะว่าเราชอบแบบเนี้ย เป็นถังป๊อปคอร์นนะคะ ไม่ slow นะ เพราะอันนี้ทำเอง นี่ค่ะ มาเราก็เก็บปิดเลย อันนี้เราให้ถ้า10คะแนนเราให้5เต็ม10มันก็สนุกเล่นได้นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อย slow มา นี่นะคะ เก็บ อันไหนที่ rare item ดูสิ อย่างต่อไปอันนี้นะคะ น่าจะปานกลางรองจากอันนั้นแล้ว อันนี้สีเหลืองค่ะ เป็นรูป โอ๊ยจำไม่ได้แล้วชื่อมัน สีเหลืองค่ะ คำใบ้ก็คือ แมวซูมซูมเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ แมวซูมซูมหรือเปล่านะเรามาเปิดดูกันเลยนะแก เราจะแกะตรงไหนดีทุกคน ซึ่งตอนนี้มันมั่วหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะแกะตรงไหน นี่ค่ะงั้นเราแกะตรงนี้ก็ได้ แกะสกอตเทปออกมา แล้วก็ดูสกุชชี่ที่เราห่อไว้ อันนี้ทำเองนะ ไม่ได้ไปซื้อมา แต่สกุชชี่อันอื่นอาจจะใหม่ๆ นี่ทุกคนเคยเห็นแล้วนะคะ นี่มันเป็นแมวซูมๆ เก็บนะคะ อันนี้ให้9 เต็ม 10 นะคะ มันสโลว์แต่มันอันเล็กไปขาด1คะแนนนะคะ ไม่ค่อยฟินอันนี้ อันต่อไปน่าจะเป็นอันนี้แล้วแหละ มา ดูกัน เกือบแกะอันนี้ไปแล้วนะเนี่ย อันนี้น่าสีดำค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ มันเป็นสีดำ ขนมปังเหรอ แกะกันว่ามันจะเป็นขนมปังแบบไหน อันนี้มันลืมจริงนะเนี่ย เพราะว่าเราทำแล้วก็ออกไปด้านนอก แล้วก็มานั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่า มีสกุชชี่นี่ไง สีดำ อ๋อ อันนี้มันเป็นเลมอนอะเลมอนนะ แต่มันเหมือนขนมปังก็เลยเขียนคำว่าขนมปังเข้าไปมันเหมือนขนมปังทานั้นอะทาเนย แต่อันนี้ มันเหมือนเลมอนเลย ก็เลยเรียกเลมอนไปก่อน อันนี้ให้ 5 เต็ม 10 เหมือนกันนะคะ อันเล็กไปแล้วก็ไม่ค่อยสโลว์นะคะ มันก็เล่นได้แหละเนาะ มาค่ะ อันต่อไปก็น่าจะเป็นอันนี้แล้ว เรามาดูกัน สีเขียวเป็นม้านะคะ เปิดดูกันได้ม้าแบบไหน สวยไหมนะ เรามาดูกันค่ะ โอ้โห อันนี้ให้ 6 เต็ม 10 นะ ไม่ค่อยสโลว์แบนไปนิดหน่อย อันเล็กไปนิดหน่อยนะคะ ก็จะเก็บไว้ในถุงนี้นะคะ อย่างต่อไปก็ต้องเป็นแบบนี้แล้วแหละนะ สีม่วงนะคะ แค่เห็นรูปนี้ก็รู้เลย อันนี้สีม่วงลาย LOL มาเรามาดูกัน มันเขียนว่าขนมปัง LOL นะคะ เราก็จะมาแกะกันว่า LOL ใช่หรือเปล่ามาค่ะ LOL นะคะ ให้ทุกคนดูการแกะนะ ขาดหมดแล้ว เทป จื้อดึม ใครอยากให้รีวิวโต๊ะเขียนหนังสือ เม้นมานะคะ
ทุกคนคะแม่ขอตัวไป
เฮ้ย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 
ไป
ต่อไป นี่ไงทุกคน เป็นรูป LL จริงด้วยนะคะ นี่เราเอาของใหม่มาแกะนะ ของที่ทุกคนยังไม่แบบ ไม่ถูก ไม่ค่อยแบบ ถ่ายไม่ค่อย บ่อยนะ โอเค มันอาจจะยับเยินหน่อย เอาไปเล่นมา เล่นอะไรยับเยินทุกทีน้องเกดเนี่ย เขาเรียกว่ารักษาของไม่เป็นนะคะ อันสุดท้าย ดูซิ LL เหมือนกัน เป็นสีอะไรเนี่ย น้ำเงิน ลืมแกะอันนี้ ขี้ลืมจังเลยทุกคน ลืมแกะอันนี้ ใช่หรือเปล่า อ๋อ อันเดิม อันเดิม ลืมทุกเรื่องนะคะทุกคน มาต่อไปเราจะมาแกะอันใหญ่กัน ประเด็นคืออันนั้นแกะไปแล้วเป็นรูปม้า อันนี้ LL ซ้ำกันหรือเปล่า ไม่ซ้ำสิ มันต้องเป็นถุงใหญ่กว่า แกะ จื้อดึมให้ทุกคนดูก่อนเลย เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ที่หอมๆนี่เอง มันหอมมากกลิ่นมันแบบ ใช้ได้เลย คือลืมให้คะแนนเมื่อกี้อีกแล้วนะคะ คะแนนอันเมื่อกี้หรอ ให้สัก 5 เต็ม 10 เอ้ย ให้ 10 เต็ม 10 เลยอันเมื่อกี้ เพราะว่ามันแบบมันนุ่มแล้วมันพอดีมือส่วนอันนี้นะคะ ให้ 2 เต็ม 10อะ เพราะว่ามันแบบมันไม่สโลว์แล้วมันไม่นิ่มด้วยแล้วมันแข็งด้วยนะคะ แล้วอย่างที่ดีข้อดีของมันก็คือกลิ่นหอมมากนะคะ มีความหอมมากเลยนะคะ เราก็จะใส่ถุง นี่ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ ถุงสุ่มสกุชชี่ของเรา และวันนี้นะคะเราก็ขอ ถ่ายเพียงเท่านี้นะคะ ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ บ๊ายบาย สัญญาว่าคลิปต่อไปจะมาทำ ถุงสุ่มอย่างอื่นให้ บ๊ายบาย